วัสดีครับ มื้อนี้พามาใส่ปุ๋ยข้าวครับ อยู่อำเภอน้ำเกลี้ยงครับพี่น้อง นา 3 ไร่ครับ ปุ๋ยก็สิใส่กระสอบเดียวแล้วครับ ใส่ปุ๋ยสอบเดียวครับพี่น้อง บ่มีงบครับ รอบแรกก็ใส่ไปสอบหนึ่งแล้วครับ รอบสองก็สอบหนึ่งอีกคือเก่าครับ ข้าวก็ถือว่างามอยู่ครับ ก็งามอยู่ครับ ข้าวครับ ที่ว่าออกเหลืองๆ เลยครับพี่น้อง ขาดปุ๋ยเลยบ่ครับ ก็พอดีแล้วครับ แต่มาใส่รอบสองครับ ใส่เอารวงข้าวเนาะพี่น้อง รอบสองครับ รอบสุดท้ายครับ ปุ๋ยก็เป็นปุ๋ยท็อปวันครับ ครับ สูตร 15 5 25 ครับ บ่เคยใส่สูตรนี้พอเทื่อครับ ไปอยู่ร้านเขาเจ้าว่าเอาปุ๋ยตัวนี้ครับ เลยลองตามเพิ่นเบิ่งครับพี่น้อง สิเป็นตาคือบ่ครับ ก็ลองเบิ่งครับ จักปีหนึ่งครับพี่น้อง คันคือคันงามกับปีหน้าจั่งสิเอาอีกครับ ก็ลองเบิ่งเนาะครับ มาครับ ลงมือก่อนครับ ผมก็ใส่แล้วเรียบร้อยแล้วครับ ยังอีกสอบหนึ่งครับ เอาไว้ใส่พูนครับ นาทางบ้านนี่ครับ ทางกันทรลักษ์ครับพี่น้อง นี่เป็นนาทางอันนี้ ทางพ่อเฒ่าครับ นาพ่อเฒ่าอยู่นี่ 3 ไร่ครับ อยู่นาผมพู้นละครับ ทางกันทรลักษ์ครับพี่น้อง อยู่นี่อยู่อำเภอน้ำเกลี้ยงครับ ก็โดนๆ แล้วครับพี่น้อง จั่งสิได้มาครับ นาอยู่นี่ครับ ช่วงมาใส่ปุ๋ยจั่งสิได้มาครับ ช่วงมาฆ่าหญ้าก็จั่งสิได้มา โดนๆ ได้มาเทื่อหนึ่งครับ ตาครับ ส่ำนี้ละครับ เมือก่อนครับ